วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกานางสาวสวลักษณ์อภรรัตนานนท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพูมอบหมายให้นางมลิวรรณนามวงศ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการจังหวัดหนองบัวลำพูจำนวน เก้า แห่งเพื่อตรวจติดตามโครงการสร้างองค์ความรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกานางสาวสวลักษณ์อภรรัตนานนท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพูและนางสาวทิสาชนคำบุตรนิติกรปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting การปฏิบัติงานด้านสวัสดิการแรงงานพร้อมชี้แจงทำความเข้าใจการดำเนินการตามคู่มือการปฏิบัติงานด้านสวัสดิการแรงงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในวันเดียวกันเวลา เก้านาฬิกานางสาวสวลักษณ์อภรรัตนานนท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพูมอบหมายให้นางมลิวรรณนามวงศ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการจังหวัดหนองบัวลำพูจำนวน เจ็ด แห่งเพื่อตรวจติดตามโครงการสร้างองค์ความรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกานางสาวสวลักษณ์อภรรัตนานนท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพูมอบหมายให้นายณัฐสันตพัฒน์จุฑาการนักวิชาการแรงงานชำนาญการและนางสาวปิยพรสิทธินักวิชาการแรงงานลงพื้นที่เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการจังหวัดหนองบัวลำพูจำนวน ห้า แห่งเพื่อตรวจติดตามโครงการสร้างองค์ความรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร ในวันเดียวกันเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสวลักษณ์อภรรัตนานนท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพูและนางมลิวรรณนามวงศ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษเข้าร่วมประชุมเพื่อทบทวนแผนปฏิบัติการป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และร่วมยกร่างแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายสมศักดิ์เพ็งธรรมแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธาน วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกานางสาวสวลักษณ์อภรรัตนานนท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมออกหน่วยบริการตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และร่วมออกหน่วยแพทย์พส โดยมีนายศศินพัฒนพิรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธาน ในวันและเวลาเดียวกันนางสาวสวลักษณ์อภรรัตนานนท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพูมอบหมายให้นายทวีศักดิ์ศรีภูแพนนักวิชาการแรงงานและนางสาวปิยพรสิทธินักวิชาการแรงงานลงพื้นที่เข้าตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการจำนวน ห้า แห่งเพื่อตรวจติดตามโครงการสร้างองค์ความรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร ในวันเดียวกันเวลา สิบหกนาฬิกานายจ้างได้ส่งมอบเงินค่าชดเชยการเลิกจ้างและค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าพร้อมดอกเบี้ยตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทนำมาชำระให้แก่ลูกจ้างเพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายอย่างครบถ้วนและเป็นไปตามขั้นตอนการรับและวินิจฉัยคำร้องตามพรบคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกานางสาวสวลักษณ์อภรรัตนานนท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพูมอบหมายให้นายณัฐสันตพัฒน์จุฑาการนักวิชาการแรงงานชำนาญการเป็นวิทยากรในการประชุมชี้แจงในหัวข้อสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสิทธิประโยชน์ภายหลังการอบรมและการทำงานตามโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ